ครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งไร่มันครับ ปลูกไปแล้วประมาณสองถึงสามมื้อครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ค่ายากในการปลูก อันนี้เป็นมันใน ไร่นานะครับ ระหว่าง เกี่ยวข้าวออกแล้วแล้วก็ไถใหม่แล้วก็ ยกร่องใหม่ ปลูกมันครับ ตอนนี้เดือนธันวาครับ เราจะปลูกประมาณจักห้า สี่ถึงห้าเดือนนะครับ ครับมาเบิ่งกันว่า สิได้หัวหลายบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกห้าเดือนครับ ตอนนี้เป็น ใช้แบบร่องใหญ่ครับร่อง เพราะว่าเราเป็นรถไถของเราเองครับรถไถของเราเองบ่ บ่มีผานยกร่องครับใช้ผานสาม ใช้ผานสามในการยกร่องมันก็สิมีร่องใหญ่จักหน่อยครับ ร่องใหญ่ครับ ร่องใหญ่นี่เราปลูกประมาณ สองแถวครับปลูกสองแถวเรียงกันไปเลยครับนี่ครับ หนึ่งแถวสองแถว ระยะก็ประมาณจัก บ่เกินห้าสิบเซนนะครับแฮ่งถี่แฮ่งดีแต่ว่าเราสิเปลือง ลำมันจักหน่อย พื้นที่นี้ผมปลูกสองไร่ครับ นะครับ ไร่นี้นี่ประมาณ ไร่หนึ่งครับ แล้วก็อีกไร่หนึ่งฝั่งนั้น ปลูกหน้าแล้งครับเดี๋ยวมาเบิ่งติดตามกันว่า หัวมันสิดีส่ำใดตอนเรากู้มันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ไร่นี้ก็ไร่หนึ่งครับ หมดลำมันประมาณ ยี่สิบกระสอบครับ ไร่ถูกตกไร่ละสิบกระสอบ ลำมันเจ้าของเองครับบ่ได้ลงทุนหลาย มีปุ๋ยรองพื้นอยู่ สอบหนึ่งครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียครับเดี๋ยว ถ้าดีถ้ามีทุนหลายเราก็ เพิ่มเป็นปุ๋ยระเบิดหัวพร้อมก็ได้ตอนรองพื้นเลยก็ได้ดีเพราะว่ามันสิได้กิน กินปุ๋ยได้ทันทีครับ นี่ผมรองพื้นแค่ ปุ๋ยยูเรียสอบเดียว ครับก็จะเป็นร่องใหญ่จักหน่อยครับ ร่องใหญ่ปลูกสองแถว เป็นมันแค่ห้าถึงหกเดือนครับ เดี๋ยวเราสิลง หว่านข้าวเราก็ กู้ขึ้นครับ บ่รู้ว่าสิได้หลายหรือน้อยเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ปลูกได้แล้วประมาณ สามมื้อครับ บ่มีเวลา ถ่ายเบิ่งตอนปลูกยากหลาย ก็เลย มาถ่ายตอนที่ปลูกแล้วครับ ให้เฮานาเฮาอยู่ติดฝายครับ ถ้า แห้งแล้งกว่านี้ก็ผมสิสูบน้ำใส่จักหน่อย ให้มัน ชุ่มชื้นจักหน่อย พื้นที่ดีครับ ติดถนนติดป่าอ้อยครับ ลองปลูกมัน ลองเบิ่งเพื่อเป็นอาชีพเสริม อีก ทางหนึ่งครับสำหรับ คนที่บ่ค่อยมีเวลา ปลูกทิ่มไว้ครับบ่ได้ ลงทุนหยังหลาย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สิได้กำไรหลายได้น้อยส่ำใด ครับเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าครับ เดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ